ก็ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่านนะครับ ท่านก็ได้ผ่านการบ่มเพาะมีความเป็นเอกลักษณ์ของพระจอมเกล้าธนบุรีจนสำเร็จในวันนี้นะครับ เมื่อท่านจบออกไปแล้วก็ไปทำงานตามสาขาอาชีพที่ท่านเลือกหวังว่านอกจากประกอบอาชีพอย่างสุจริตช่วยเหลือสังคมในด้านต่างๆแล้วตาม กำลังที่ท่านมีก็หวังว่าควรจะคำนึงถึงความยั่งยืนไม่ว่าจะทำสิ่งใด ความยั่งยืนนี้จะสำคัญมากนะครับในโลกอนาคตไม่ว่าจะเป็นการใช้ทรัพยากร ดูแลสิ่งแวดล้อมมันจะมีผลกระทบกับเราในระยะยาว เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสควรจะแสดงบทบาท แล้วก็ใช้ความรู้ความสามารถที่ได้รับการบ่มเพาะมาสร้างความยั่งยืนให้กับโลก
เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ขอเชิญบัณฑิตทุกท่าน รับชมขั้นตอนและข้อปฏิบัติ รวมถึงการแต่งกายในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร โดยมีรายละเอียดและขั้นตอนดังต่อไปนี้ การเข้าเฝ้ารับพระราชทานปริญญาบัตร เมื่อเข้าสู่หอประชุมแล้ว ให้บัณฑิตนั่งประจำที่ ตามลำดับที่ได้ฝึกซ้อมมา ซึ่งจะสังเกตจากเลขประจำแถวที่นั่งที่ติดอยู่บริเวณเก้าอี้ของตน โดยห้ามเปลี่ยนที่นั่งโดยเด็ดขาด และนั่งด้วยอาการสำรวม เมื่อสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากที่ประทับ เพื่อทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจ ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทจะต้องยืนขึ้น หากเสด็จพระราชดำเนินผ่าน จะต้องถวายความเคารพทุกครั้ง
และต้องยืนอยู่จนกว่าจะเสร็จพระราชกรณียกิจนั้นหรือในช่วงนั้น
และเมื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับไปประทับพระราชอาสน์ผู้เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทต้องถวายความเคารพแล้วจึงนั่งลง การถวายความเคารพของบัณฑิตชาย ในการถวายความเคารพของบัณฑิตชาย ถวายความเคารพโดยการถวายคำนับตามขั้นตอนนี้คือ
บัณฑิตยืนตัวตรง เท้าชิดกัน แขนและมือปล่อยแนบลำตัว ค้อมลำตัวพอประมาณ พร้อมก้มศีรษะลง จากนั้นยืดตัวตรงตามเดิม
บัณฑิตชายที่รับราชการทหารหรือตำรวจระดับชั้นสัญญาบัตรถวายความเคารพโดยให้บัณฑิตโค้งคำนับแล้วยกอกตามระเบียบปฏิบัติ การถวายความเคารพของบัณฑิตหญิงทั้งหมด ถวายความเคารพด้วยการถอนสายบัวตามขั้นตอนนี้คือ บัณฑิตยืนตัวตรง ใช้เท้าขวาเป็นหลักย่อตัวลง ขณะที่ชักเท้าซ้ายไปข้างหลัง พร้อมทั้งยกมือทั้งสองข้าง วางประสานบนหน้าขาเหนือเข่า โดยหงายมือซ้ายขึ้น และคว่ำมือขวาบนมือซ้าย ค้อมตัวเล็กน้อย จากนั้นยืดตัวตรงขึ้น ชักเท้ากลับโดยเร็ว ยืนตรง มือแนบลำตัว การลุกจากที่นั่งเพื่อเตรียมเดินแถว บัณฑิตต้องเตรียมลุกจากที่นั่ง เพื่อเตรียมเดินแถว เมื่อถึงเวลาจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร บัณฑิตจะเห็นสัญญาณจากอาจารย์ผู้กำกับแถว ให้เตรียมตัว เมื่อเห็นสัญญาณให้ลุกจากที่นั่ง ให้บัณฑิตลุกขึ้นยืนพร้อมกันโดยสงบ เมื่ออาจารย์กำกับแถวให้สัญญาณถวายความเคารพ ให้ถวายความเคารพพร้อมกัน จากนั้นให้บัณฑิตซ้ายหัน แล้วเดินออกทางซ้าย ตั้งแถวเตรียมขึ้นเวทีเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร โดยบัณฑิตจะลุกจากที่นั่งเพื่อเตรียมเดินแถวตามลำดับที่นั่งสำหรับบัณฑิตที่อยู่ในแถวที่2เป็นต้นไป ให้เดินออกจากแถวที่นั่งแบบหน้ากระดานในลักษณะของการสไลด์ตัวออก เมื่อพ้นจากเก้าอี้ที่นั่งจึงเดินแถวแบบปกติ เพื่อขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตรต่อไป การเดินขึ้นและเดินลงเวที เมื่อคณาจารย์จะเริ่มอ่านคำกราบบังคมทูล บัณฑิตคนแรกขึ้นเวที จุดที่1นับจากการก้าวขึ้นบันไดขั้นสุดท้าย จุดนี้จะทำเครื่องหมายกากบาทไว้ เพื่อให้บัณฑิตถวายความเคารพแล้วเดินต่อไปด้วยอาการสำรวม เพราะถือว่าเป็นเขตพระราชฐาน ต่อจากจุดแรก จะทำเครื่องหมายเป็นแถบเทปแนวนอนเรียงต่อเนื่องกัน มีระยะห่างระหว่างจุด 50 เซนติเมตรและมีระยะห่างเท่ากัน ให้บัณฑิตเดินตามแนวแถบเทปดังกล่าว โดยก้าวซ้าย ชิด ซ้าย ชิด ซ้าย ชิด ไปเรื่อยๆ และเมื่อบัณฑิตคนหน้าก้าวเท้าเดิน บัณฑิตคนถัดมาจะต้องก้าวเท้าเดินตามต่อไป ไม่ให้จุดข้างหน้าว่าง จุดต่อไปคือจุดที่2จะทำเครื่องหมายกากบาทไว้ ให้บัณฑิตถวายความเคารพ แล้วเดินต่อไป โดยก้าวซ้าย ขวา ซ้าย ไปเรื่อยๆ และเดินต่อไปยังจุดที่ 3 จุดที่ 3 เป็นจุดที่ตรงกับหน้าแท่นประทับขององค์ประธาน ให้บัณฑิตก้าวซ้าย ขวา ไปยังจุดที่ 4 จุดที่ 4 เป็นจุดที่บัณฑิต ยืนอยู่ตรงหน้าแท่นประทับ บัณฑิตจะสังเกตจุดนี้ได้จากเครื่องหมายกรอบสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีแดง บัณฑิตต้องวางเท้าให้อยู่ตรงกลางกรอบ ยืนตรงไม่เอียงตัว สายตามองที่ปริญญาบัตร แล้วยื่นแขนขวาออกไปรับพระราชทานปริญญาบัตรโดยใช้นิ้วหัวแม่มือกดลงบนปริญญาบัตรด้านบน พร้อมกับใช้นิ้วที่เหลือ ช้อนลงใต้ปริญญาบัตรจับไว้ให้แน่น แล้วดึงมือกลับเชิญปริญญาบัตรไว้แนบอก ให้ปกปริญญาบัตรด้านที่มีตรามหาวิทยาลัยอยู่ด้านนอก และให้ข้อศอกแนบลำตัว จุดที่ 5 เป็นจุดที่อยู่เฉียงลงไปทางด้านขวาทำมุม 45 องศา จากจุดที่ 4 จะทำเครื่องหมายกากบาทไว้ ให้บัณฑิตก้าวถอยหลัง3ก้าวแล้วถวายความเคารพณจุดที่ 5 จากนั้นให้บัณฑิตหันขวา แล้วเดินลงจากเวทีทางบันไดปีกขวา พร้อมกับเชิญปริญญาบัตรไว้ในมือขวา มือซ้ายแนบลำตัว ไม่แกว่งแขน แล้วเดินลงจากเวทีด้วยความสง่างาม การถือปริญญาบัตรขณะนั่ง ยืน เดิน มีลักษณะเฉียงขึ้นเล็กน้อย ให้ปริญญาบัตรแนบอก เห็นตราสถาบันอยู่ด้านหน้า ไม่ลดปริญญาบัตรลงต่ำกว่าระดับอก เมื่อเดินกลับถึงที่นั่งของตนแล้ว ให้บัณฑิตถวายความเคารพอีกหนึ่งครั้งก่อนนั่งลง ระหว่างนั่งต้องถือปริญญาบัตรไว้ตลอดเวลา และไม่เปิดดูปริญญาบัตรจนกว่าพิธีจะแล้วเสร็จ
หากชื่อที่ขานนามนั้นไม่ตรงกับชื่อของบัณฑิต ให้บัณฑิตเดินเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรต่อจากคนหน้าตามปกติ ไม่ต้องรอ
และในขณะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรห้ามพูดหรือเอ่ยคำใดๆทั้งสิ้น
ในส่วนของการเชิญปริญญาบัตร หลังจากได้รับพระราชทานปริญญาบัตรแล้ว บัณฑิตจะต้องเชิญปริญญาบัตรให้ถูกต้อง จนกว่าจะเข้านั่งประจำที่ของตน ตลอดจนในขณะที่บัณฑิตยืนขึ้นเพื่อกล่าวคำปฏิญาณ รับพระราชทานพระราโชวาท การยืนรอส่งเสด็จพระราชดำเนิน และการถวายความเคารพขณะส่งเสด็จพระราชดำเนินนั้น บัณฑิตจะต้องเชิญปริญญาบัตรไว้แนบอกเสมอ
พิธีพระราชทานปริญญาบัตรเป็นพิธีอันทรงเกียรติที่แสดงเครื่องหมายของการเป็นบัณฑิตที่สมบูรณ์ คือหมุดหมายสำคัญที่สะท้อนความสำเร็จตลอดเส้นทางการศึกษา เป็นช่วงเวลาที่เปี่ยมด้วยความหมายทั้งต่อตัวบัณฑิตเองและครอบครัว การเตรียมตัวให้พร้อม ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ขั้นตอนต่างๆ การฝึกซ้อมตามกำหนด หรือการทำความเข้าใจกฎระเบียบ ล้วนเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้พิธีครั้งนี้ดำเนินไปอย่างราบรื่นและน่าจดจำ เพราะมากกว่าการเข้ารับปริญญา คือการได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของวันแห่งความภาคภูมิใจ